ใหญ่มากๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
สวยมากครับ
สตอรี่นะคะ
นี่ฟรีนะครับ
ไหนชิมให้ดูสิลูกค่ะว่ามุมนี้สวยมากๆค่ะ ถ้าเราได้มายืนอยู่จุด <laughs>
ปัดฝุ่นทางท่องเที่ยววันนี้เราก็มาตามคำบอกเล่า ม่อนเหยียบเมฆาเราเคยมาครั้งนึงแล้วครับ อันนี้เขาต้องกลับมาอีกเพราะเขาเชิญ สวยมากครับ
นี่ สตอรี่นะคะ
นี่ฟรีนะครับ เก็บกินฟรีได้เลยที่นี่
นี่เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมารีวิวกันนะคะ ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะรีวิวให้นะครับ
นี่ เดี๋ยวตอนเย็นมาถ่ายนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ม่อนเหยียบเมฆานะคะ อยู่ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ นี่ค่ะ ห้องที่เราพักอยู่ก็จะเป็นห้องเบอร์2นะคะ ก็จะเป็นห้องลักษณะนี้เลยนะคะ เป็นห้องกระจก วันนี้ค่อนข้างมาเยอะนิดนึงนะคะ ทีมงานของเรานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ อยู่บนนี้นะคะ ก็จะเห็นไร่สตรอเบอรี่สวนดอกไม้นะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ เหมาะสมกับชื่อม่อนเหยียบเมฆาจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่เจ้าของเขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะ เราก็ได้กิน
สตรอเบอรี่หวานมากนี่ครั่บ
ฉำ
ดูเจ้าหนุ่มวินเทจกิน
ดูฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ ไหนดูซิชิมให้ดู
มีเกลือให้ด้วยนะคะ
ไหนชิมให้ดูสิลูก ว้าว นี่ค่ะ สตรอเบอรี่สดๆที่เจ้าของเขาเก็บมาให้นะคะ
แล้วไม่ธรรมดาส้มอ่ะ ส้มอย่างหวานอ่ะ
ใช่ได้ส้มด้วย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องพักนะคะ ก็จะเป็นห้องเบอร์2ค่ะ จะเป็นห้องที่ติดกระจกนะคะ วันนี้พาคุณแม่มาด้วยนะคะ อันนี้ใครคะ Hey you
Hi.
<laughs> นี่ค่ะ บรรยากาศภายในห้องพักของเราก็จะเป็นห้องไม้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกรอบเลยค่ะ ดูสิคะ ไปดูในห้องนะคะ นี่รีวิวห้องพักนะคะ ภายในห้องก็จะเห็นวิว 360 องศาเลยนะคะ นอนคืนนี้คงจะเห็นดาวสวยมากๆเลย ดูสิทุกคน ลมแรงมากๆ รอบๆก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ เราเห็นวิวรอบไปตอนเช้าก็จะคงจะมีทะเลหมอกสวยงามมาก นี่ดูสิ ก็จะเป็นห้องพัดลมนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ นี่ก็จะได้น้ำ2ขวดนะคะ แล้วก็เขาจะให้สตรอเบอรี่ด้วย
ร้อน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะคะ ส่วนของห้องพักนะคะ ก็น่าจะมีประมาณ6หลังนะคะ ที่กุ้งได้พักก็คือจะเป็นห้องเบอร์2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะพารีวิวให้ดูนะคะ ห้องอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักเป็นลักษณะเต็นท์นะคะ ลักษณะเต็นท์นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเบอร์5 มุมนี้ก็จะดีมากๆเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะเต็นท์นะคะ นี่ ดูเมฆค่ะ ดูเมฆสิคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแปลงสตรอเบอรี่นะคะ แต่สตรอเบอรี่ตอนนี้ตรงนี้เดี๋ยวตอนเย็นๆจะมารีวิวให้ดูนะคะ แปลงใหญ่มากๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสามารถขับผ่านไปถึงอำเภอกัลยาณิวัฒนา แล้วก็ไปอำเภอปายนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นซากุระนะ จะยังไม่ออก อันนี้ห้องเบอร์4นะคะ นี่ ห้องเบอร์4ก็สวยนะเนี่ย ดูมุมพาโนรามามากๆเลยค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆ เป็นอีกห้องนะคะ เป็นห้องเบอร์3 ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆห้องเบอร์2นะคะ แต่ระเบียงเขาก็จะไม่ใหญ่เท่ากับห้องเบอร์2ที่เราไปพักนะคะ นี่ ห้องเขาก็น่ารักน่ารักนะคะ เห็นวิวทุกห้องเลยค่ะ นี่จะเป็นห้องเบอร์1ห้องเบอร์1ก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยไม่แพ้ห้องเบอร์2เลย แต่ระเบียงก็จะแคบกว่านิดนึง ที่สวยที่สุดน่าจะเป็นห้องเบอร์2นะคะ นี่มีฟอร์มูล่ามงด้วยตรงนั้น ดอกไม้ก็สวยมากๆเลยค่ะ นี่คนดูสิ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปดูจุดนั้นนะคะ ม่อนเหยียบเมฆานี่ก็คือป้าย นั่นก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะ วันนี้ นี่ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปรีวิวตรงนั้นกันนะคะ ตอนเช้าเรามาลุ้นกัน นี่ดูสิคะ สตรอเบอรี่สดๆเลย นี่ เดี๋ยวสิทำหน้าฟินด้วยครับ
ว้าว
<laughs> เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า คืนนี้เราว่าดาวสวยแน่ๆเลย มาดูกันนะ บรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะคะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ
แต่งตัวเลย
เลย ว้าว เดี๋ยวจะแต่งตัวชุดม้งกันนะคะ ดูคุณแม่นะคะนี่น่ารักมากเลย
แล้วมีหมวกงี้ไหมอ่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ เอาม่อนเหยียบเมฆานะคะ ที่นี่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปลงกายเป็นสาวม้งกันนะ นี่ ได้แปลงกายเป็นสาวม้งแล้วนะคะ ดูสิ ชุดน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณน้องสาวนะคะ นี่คุณแม่ คุณแม่ก็แปลงร่างแล้วนะคะ
ลูกก็เอาได้นะคะลูกก็มีนะคะ หมวกไม่มีใช่เหรอหมวกอ่ะ
ค่ะ จะลงไปจุดชมวิวกันนะคะ นี่ ว้าว นี่ ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ ดูแปลงสตรอเบอรี่ค่ะ โอ้ ดู บรรยากาศนะคะ ที่นี่สวยมากค่ะ ทุกเวลาเลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงสตรอเบอรี่สดๆเลย โอ้โห สวยมาก ตัวเล็ก จ๊ะเอ๋ <laughs> นะคะ ก็จะมีทุ่งดอกไม้ค่ะ สวยๆเต็มเลยนะคะ ดูสิ ตอนเนี้ย สวยมาก เยอะมากๆเลยค่ะ ดอกไม้นะคะ ตอนเช้าอ่ะมันจะมีทะเลหมอกต้องสวยมากๆเลยค่ะ ใช่ ทะเลหมอกทุ่งแล้ว อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ตอนนี้มีพระอาทิตย์ขึ้น กำลังจะตกนะคะ ตอนเช้าคงจะมีทะเลหมอกสวยมากๆ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ที่นี่เลย ม่อนเหยียบเมฆานะคะ เป็นไงคะ
สนุกค่ะ สวยมาก
ค่ะ นี่ดอกไม้อ่ะ สวยมากค่ะ บอกเลยที่นี่สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ วันนี้พระอาทิตย์ พระจันทร์เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ พูดผิดอีกแล้ว อุ้ยดูทุ่งดอกไม้ทุ่งหญ้าดีสวยมาก บรรยากาศรอบๆสะพานไม้ไผ่นะคะ
ถ่ายตรงนี้หน่อยวะ
ค่ะว่ามุมนี้สวยมากๆค่ะ ถ้าเราได้มายืนอยู่จุดนี้นะคะ ดูสิคะเห็นได้ทุกมุมเลย360องศาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ดูพระจันทร์ค่ะ นี่ก็ดิกจุดๆนะคะ สะพานดาวค่ะ สวยมาก แนะนำเลยนะคะที่นี่ ม่อนเหยียบเมฆาสวยงามอย่างที่คำล่ำลือจริงๆนะคะ ดูว้าว นี่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ดอกสตรอเบอรี่น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะคะ และที่นี่ลมแรงมากๆเลยค่ะ มีชุดมงนะคะ ให้เช่าถ่ายรูปด้วยนะคะ พร้อม prop สวยๆโอ้เขาให้ใส่ฟรีนะคะ
ไม่ให้เช่าครับ ใส่ฟรีครับ ฟรีครับผม
ใช่ กับถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆนะคะ เนี่ย แล้วทุกคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ <laughs> สวยทุกชุดเลย ดอกไม้ที่นี่ก็สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนค่ำคืนกันนะคะวันนี้ จุดชมวิวม่อนเหยียบเมฆาจ้า อยากบอกเลยว่าโคตรสวยเลยอะ นี่ วินเทจอย่าวิ่งลูก เฮ้ยรถลูก ตรงนี้เขาจะมีจุดบริการขายของนะคะ ขายข้าวแล้วก็ร้านกาแฟด้วยนะคะ เนี่ย อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ชุมชน มีร้านค้าขายของต่างๆเลยนะคะ นี่ก็จะมีขายสตรอเบอรี่ ขายมัน ขายผักด้วยนะคะ มีส้ม ส้มอร่อยมากๆเลยค่ะ บอกเลยมาที่นี่โคตรครบอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดหลังจากที่เราพักที่นี่แล้วอะเราอาจจะเดินทางต่อไปยัน ป่าสนหรือทางไปที่เที่ยวปายก็ผ่านไปทางนี้ได้นะคะ มาแล้วนะคะ เรามาดูชุดหมูกระทะกัน
สำหรับยามเย็นที่นี่นะคะ ก็จะมีชุดหมูกระทะนะคะ ราคา 499 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ อาหารเย็นของเราในวันนี้นะคะ ลมแรงมากวันนี้ นี่
โอ้ยลมแบบโอ้ยมันสวยมากเลยตอนนี้
นี่สิจริงๆเนาะวันนี้
ใช่
ดูสิคะ เป็นไงมั่งคะที่นี่คุณคะ
สวยมากเลยค่ะ กล้องอยู่ไหนเนี่ยแล้วสตาร์ไลท์อ๋อนี่
กล้องอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คะคุณซาร่าคะ
สำหรับบรรยากาศยามค่ำคืนวันนี้นะคะ บอกเลยว่าหนาวมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันที่ลมแรงมากๆ แล้วก็ดาวสวยมากๆด้วยค่ะ
อดหัวเราะไม่ได้ อย่างนี้ อากุ้งจับแม่ไปเข้าคิว
สักพักโอ้ ส่ง ยำสตรอเบอรี่มาให้นะคะ น่ากินมากๆค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะที่นี่
สวัสดียามเช้าวันใหม่นะคะ เช้าวันนี้บอกเลยว่าหนาวมากๆเลยค่ะ
สวยมาก ตอนเช้ามานะคะ ทะเลหมอกขึ้นอยู่หน้าห้องนอนเลยนะคะ
อาหารเช้าครับ มี ข้าวต้ม วันนี้คือข้าวต้มไก่ ผัดหมี่
ตักมาดิ
แล้วก็ไข่ดาว
ผัดหมี่ ผัดหมี่
วุ้นเส้น
เช่น
แล้วก็ไข่ลวกก็มี
ว้าว
และนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ชา
ชาร้อนๆ มีข้าวสวยด้วย
ข้าวสวย บรรยากาศดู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 ทะเลหมอกมาแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่มา
มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ
ที่นี่คุ้มมากๆเลยนะคะ จริงๆ อันนี้เรียกได้เลยว่าทะเลหมอก 360 องศาเลย
นี่เขาหุงข้าว
เป็นไงบ้างคะคุณแม่วันนี้
เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ เช้านี้ที่ เหยียบที่ดอยเหยียบเมฆครับ
ม่อนเหยียบเมฆา
ม่อนเหยียบเมฆครับ ครับ นี่เช้า เดี๋ยว เชิญมาที่นี่นะครับ คุ้มจริงๆ วิว 360 องศา มีอาหารเช้าเยอะบรรยากาศ ดาวเต็มฟ้าหมอกก็แต่วันนี้หมอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่
เพราะฟ้ามันครึ้ม
แต่ลมแรงมาก
แต่ดูวิวดิ
ฮะ
วิว
บอกเลยว่าถ้ามาที่นี่ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ
ที่อำเภออะไรนะกัลยา
กัลยา
ครับ
ก็อีกนิดเดียวก็จะถึงกัลยาแล้วค่ะ แต่ว่าคือเป็นช่วงรอยต่อ
นี่ 1,500นะครับ จุกี่คนเนี่ย 7 คนแล้วมีอาหารเนี่ย ของเขาเจ้าของใจดีมากเลยนะครับ
น่ารักมาก
มีอาหารเช้าแล้วอาหารตามสั่ง ของกินครบ
มีที่ลานกาง
เพียบ
ครับ
เต็นท์ด้วย
พร้อม
ถ้าใครไม่อยากนอนพักมีลาน
เวลากลางไปใช่
อะไรนะ เอามา
ถ้า ยังอยาก ดื่มด่ำกับบรรยากาศเต็นท์ค่ะ กางเต็นท์อยู่ตรงนี้ค่ะ เชิญ กลางคืนเขาก็มีจุด ผิงไฟให้นะคะ
ใช่ ชิลมาก ถ้าต้องการแบบพักผ่อนแบบสบายๆ เห็นทะเลหมอกนะ บอกเลยฝากเลยที่นี่นะ ม่อนเหยียบเมฆาจะได้ครบเลยนะ ดอกไม้สวยมาก ขอบอก
เจอกัน
คลิปหน้า
คลิปหน้านะครับเราจะไปปัดฝุ่นทางท่องเที่ยวที่ไหนต่อ แต่ที่นี่ห้าม
พลาด
ใช่
ฝากอะไรวินเทจ
ฝากกดไลค์กด sub กดติดตามด้วยนะครับ บุยบุย
ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย